สวัสดีครับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ ผมจะพาเข้าไปเที่ยวชมในเมืองสกลนครนะครับ ในอำเภอเมืองสกลนครนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ทางหลวงหมายเลขสองสามสี่เจ็ดนะครับ สายพระธาตุนาเวงนะครับ สกลนครนะครับ อยู่เนี่ยครับ เป็นทางบายพาสนี่แหละครับ แถวแถวสนามบินสกลนครนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปนะครับ ไปจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความเจริญนะครับ ถนนหนทางอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีหลายเลนนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองสามสี่เจ็ดนะครับ ก็จะมีห้างร้านต่างๆนะครับ ริมสองข้างทางนะครับ แถวนี้ก็จะมีสนามบินนะครับ สนามบินนะครับ สนามบินสกลนครนะครับ เนี่ยครับ ก็มีต้นไม้สวยงามนะครับ ถนนหมายเลขสองสามสี่เจ็ดนะครับ มาดูซิว่าจังหวัดสกลนครนะครับ ยุค New Normal นะครับ New Normal จะมีลักษณะแบบไหนนะครับ การใช้ชีวิตใหม่นะครับ การใช้ชีวิตปกติแบบใหม่นะครับ ของผู้คนชาวจังหวัดสกลนครนะครับ จะเป็นอย่างไงนะครับ การใช้ชีวิตปกติแบบใหม่นะครับ ก็คือหลังจากเกิดวิกฤตแล้วนะครับ ผู้คนก็จะปรับตัวนะครับ ปรับตัวจนเป็นปกติแล้วนะครับ เป็นปกติแบบใหม่นะครับ New Normal นะครับ ก็จะใช้การจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อของนะครับ ทางออนไลน์มากขึ้นนะครับ จะใช้ระบบอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับ ทำงานอยู่ในบ้านนะครับ Work from home นะครับ มีการจัดระเบียบทางด้านสังคมนะครับ เนี่ยครับ จังหวัดสกลนครนะครับ การใช้ชีวิตปกติแบบใหม่นะครับ มีการจัดระเบียบเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ Social Distancing นะครับ นะครับ สกลนครนะครับ เมืองที่น่าอยู่มากเลยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นเมืองที่เจริญนะครับ เนี่ยครับ เรากำลังเดินทางมา เข้ามาทางจังหวัดอุดรนะครับ เข้ามาตามถนนนิตโยนะครับ หรือว่าทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง นะครับ ต่อมาถึงนะครับ ต่อมาถึงทางหลวงหมายเลข สองสามสี่เจ็ด เนี่ยครับ เข้ามาทางจังหวัดอุดรธานีนะครับหันหลังให้ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามุ่งหน้าไปเข้าจังหวัด สกลนครนะครับ แล้วก็จะไปที่ พระธาตุเชิงชุมนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ การมาสกลนครก็ต้องไป ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสกลนครก่อนนะครับ เข้าบ้านเข้าเมือง นะครับ ก็ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระธาตุ เชิงชุมนะครับ เนี่ยครับทางไปก็จะมีเห็นวัดพระธาตุข้างหน้านะครับ เริ่มเห็นประตูแล้วนะครับ ประตูวัด นะครับ ซุ้มประตูนะครับ นั่นครับอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ตรงหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะ พาแวะดูไหว้พระไหว้ พระธาตุนะครับ เนี่ยครับ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุม วรวิหารจังหวัดสกลนครนะครับ เนี่ยครับ สำหรับพระธาตุเชิงชุมนะครับ เป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสกลนครนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยครับ องค์พระธาตุสร้างขึ้นเพื่อเป็น เพื่อครอบรอยพระพุทธบาทนะครับ ของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์นะครับ ภายในวิหารยังเป็นที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อพระองค์แสนนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนที่งดงามนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพระองค์แสนอยู่ในข้างในนะครับ เป็นศิลปะของเชียงแสนนะครับ นะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นวัดสวยงามนะครับ เป็น ตรงนี้ก็คือพระธาตุเชิงชุมนะครับ สร้าง สร้างสร้างครอบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์เลยนะครับ พระพุทธเจ้าเอา พระบาทมาชุมกันนะครับ ให้เป็นรอยพระบาทนะครับ ชุมนุม แล้วก็เจ้าเมืองสมัยนั้นก็ เอามงกุฎทองมาครอบไว้แล้วก็สร้างเจดีย์ครอบไว้อีกต่อหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยขอมดึกดำบรรพ์นู่นนะครับ องค์พระธาตุก็หันหน้าไปทางหนองหานนะครับ ในทางทิศตะวันออก เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยม สูง ยี่สิบสี่ เมตร นะครับ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนบนเป็น ทรงบัวเหลี่ยมนะครับ ไม่มีลวดลายประดับที่ฐานเจดีย์ก็มีซุ้มประตู ทั้งสี่ด้านนะครับ ยอดฉัตรทองคำเหนือองค์พระธาตุเชิงชุม ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์นะครับ มีน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยครับ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ตรงยอดนะครับ ซุ้มยอดประตูก็มีลักษณะเป็นยอดปราสาทนะครับ ข้างในทึบนะครับ สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ และหินทรายแดงนะครับ พวกนี้นะครับ หลังจากไหว้พระธาตุเชิงชุมเสร็จแล้วก็ออกมาเนี่ยครับถึงสำนักงานเทศบาลนครสกลนครนะครับสำนักงานเทศบาลนครสกลนครนะครับ ก็จะอยู่ในกลางเมืองสกลนครนี่แหละครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามถนนเนี่ยครับสำนักงาน เทศบาลนครสกลนครนะครับ นะครับบรรยากาศของจังหวัดสกลนครนะครับ ยุค New Normal นะครับยุค New Normal นะครับก็จะมี ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับ สกลนครก็เป็นเมืองที่เจริญนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับบ้านเมืองสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนครหรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าเมืองหนองหานหลวงนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศก็อย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครก็จะมี ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับไปไหว้พระธาตุเชิงชุมนะครับ และก็จะมี วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับ และก็จะมี วัดพระธาตุภูเพกนะครับ วัดพระธาตุตูมนะครับ วัดพระธาตุศรีมงคลนะครับ ปราสาทบ้านพันนานะครับ วัดทุ่งนะครับพระธาตุเมืองอากาศ นะครับ วัดถ้ำขามอย่างนี้นะครับวัดถ้ำพวงนะครับวัดคำประมง วัดป่าสุทธาวาสนะครับวัดป่าอุดมพรนะครับ วัดป่าดงหม้อทองพวกนี้นะครับ วัดเยอะนะครับจังหวัดสกลนครนะครับเป็นแหล่ง ที่ศาสนาเจริญรุ่งเรืองนะครับนี่ก็ในตลาดนะครับในตลาด ในตลาดของจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีจังหวัดสกลนครก็จะมีภูพานนะครับบนภูพานก็จะมี พระตำหนักนะ ภูพานราชนิเวศนะครับพระตำหนักภูพานราชนิเวศ มีน้ำตกปีชาสุขสันต์ น้ำตกแก่งเตา น้ำตกคำหอม น้ำตกห้วยใหญ่ มีผาสุริยันผาน้ำโจ๊กอย่างเงี้ยนะครับผาดงก่อผาสัก แล้วก็มีเขื่อนน้ำอูนนะครับเขื่อนน้ำพุง ภูอ่างสอนะครับภูผาแด่น สุสานไดโนเสาร์นะครับภาพสลัก สามพัน ปีภูผายน ลานอุสาสวรรค์ อนุสรณ์สถานจิตภูมิศักดิ์ พัทยาทะเลน้ำจืดอำเภอวาริชภูมินะครับ หลวงพ่อพระองค์แสนจำลองในวัดนะครับ ที่ตั้งอยู่ตำบลหนองลาดนะครับก็มีสวนบัวพญานาคเผือกอย่างนี้นะครับ พระพุทธชินราชจำลองณวัดในเขตตำบลบัวสว่างอย่างนี้นะครับเยอะนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีหนองหานนะครับหนองหานสกลนคร ก็จะมีอุทยานบัวหนองหานเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็ภูไทยบ้านโนนหอม โคขุนพลยางคำ หอส่องดาวท้องฟ้าจำลองสวนน้ำอย่างเงี้ยนะครับ โบสถ์อาอาสนะวิหารนะครับ สุริยะปฏิทินอย่างนี้นะครับเกาะดอนสวรรค์ หมู่บ้านท่าแร่นะครับก็พญาเต่างอยอย่างนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครนะครับ น่าไปเที่ยวนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ เป็น จังหวัดที่มีอากาศดีนะครับเจริญนะครับ อากาศก็ดีนะครับติดภูพานนะครับติดภูเขานะครับ เป็นแหล่งอารยธรรมต่างๆหลายพันปีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีอุทยานแห่งชาติภูพานอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบนภูพานนั่นนะครับ แล้วก็มีอุทยานแห่งชาติภูผายนอย่างนี้ครับ ห้วยหวดนะครับ แบบนี้นะครับมีนะครับเยอะนะครับที่ท่องเที่ยว ก็อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กอย่างนี้นะครับ วนอุทยานภูผาแด่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ